กำลังจะบอกว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าอยู่สีไหนอ๋อเปลี่ยนชุดแล้ว <laughs> เดี๋ยวเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะฮะ มาเลยรวมเลยรวมเลย ยืนเรียงเลยค่ะ ยืนเรียงเลย เรียงเลยค่ะ สปอนเซอร์ได้เลยนะคะ ถ่ายภาพได้เลยค่ะ พี่ยาถ่ายภาพค่ะ เดี๋ยวพี่แบมกับพี่ทอฟฟี่พักด้านข้างสนามก่อนได้นะคะ เดี๋ยวเปิดตัวอีกรอบหนึ่ง อันนี้ให้น้องๆโตเกียวปฏิบัติภารกิจก่อนนิดหน่อย
อันนี้ทีมสีน้ำเงินนะคะ ไม่ใช่สีฟ้าขอแก้ก่อน <laughs>
ถ่ายรวมหน่อยค่ะ แล้วก็บอสตรงกลาง แบบเป็นโค้งเป็นแบบ
อันนี้ที่เห็นคือสีน้ำเงินนะคะพี่น้อง กับสีแดงมีสองทีมค่ะ ไม่ใช่สีฟ้านะคะ ตอนนี้กำลังถ่ายรูปรวมกันค่ะ เป็นทีมฟุตบอลจะแข่งกัน บอสบิ๊กอยู่ตรงกลางค่ะ
ไปอีกไปอีก โอเคค่ะ รอสวยๆค่ะ
<laughs> มือกุมเป้ามือกุมเป้า
โอเคนะคะ เดี๋ยวลำดับต่อไปน้องๆ standby เตรียม warm อะไรแถวนี้ก่อนได้เลยนะคะ ใช่ warm เรื่อยๆอะไรอย่างนี้เลยก็ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวแจ้งลำดับพิธีการนะคะ พิธีการจริงจังมากนะคะ ตอนนี้ 17 นาฬิกานะคะ ตรงนะคะ อีกสักพักอีกสักครู่นะคะ เราจะเริ่มเปิดรายการเนาะการแข่งขันฟุตบอลของเรานะคะ ก็พี่ต้นน้ำพิธีกรนะคะจะขึ้นเปิดไลฟ์นะคะกลุ่มปิดนะคะ แล้วก็พูดคุยกับบอสนะคะสักเล็กน้อย อันนี้จะเป็นกล้องที่พี่ต้นน้ำจะหันหน้า ฝั่งโน้นของเราอีก 2 ชนิดกีฬา และยิงลูกโทษ นะคะยิงลูกโทษ จากนั้นนะคะหลังจากยิงลูกโทษเสร็จเราก็จะเชิญนักกีฬาประกาศรางวัลมอบ ถ้วยรางวัลแล้วก็ บอสกล่าวปิดงานในวันนี้นะคะแล้วก็จะมีศิลปินนะคะทั้งสองสีสีละ3เพลงทั้งสองสีสีละ3เพลงนะคะส่งเพลงได้เลยตอนนี้นะส่งเพลงได้เลยตอนนี้นะคะก็จะเป็นการจบไลฟ์กลุ่มปิดนั่นเองค่ะ เชิญเลยนะสีแดง3เพลงสีน้ำเงิน3เพลงเชิญค่ะ